สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคน วันนี้พบกับเกมลากุลานะคะ เคยจำพี่ได้ วันนี้คือการ challenge ฆ่าน้องปลาหมึกนั่นเลย ใช้ตัวอวตารของเรา คือแม่น้อย แม่สาว คนสวยนั่นเอง จะไม่รอดอ่ะทุกคนไม่รอด ได้เสียงพี่ไหมฮัลโหล ได้ยินไหมดู ปะโถได้ยินนะ โอเค จะไม่รอด การยิงด้วยแล้วก็ใช้ตัวอวตารคน แล้วก็เป็น action เป็นตำรวจค่ะ เอาชุด maid ดีกว่าไม่รู้ว่ามันจะขโมยปืนแก๊งยากุซ่าสีดำได้ไหมหรือไม่ ต้องมีการระวังอ่ะทุกคนมีการระวังด้วย เดี๋ยว เฮ้ยเอาได้เลย สถานีตำรวจโตเลยครับผม ด้วย ก็จะโหดสุดนะโหดกว่า UFO Mission 2อ่ะทุกคน น่าดูสอนขั้นตอนแรกกดไปที่ถ้วยรางวัลขั้นตอนแรกกดไปที่ Automation กด Close กดคำว่า Start เลยแล้วก็เล็งยิงให้มันแบบตรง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  ยิงเลย เดี๋ยวก่อน เล่นเกมอยู่
ไม่ตกใจว่าใครทำอะไร
โอ้โหตกใจหมด โอ้ย เกือบลืม โอ้โห
ตกใจเลยเนี่ย
ยิงปืนต่อหน้าต่อตาเลยอะทุกคน ทำไม โอเคกด attack ที่เธอจะสู้ฉันได้หรอก นี่ค่ะ โอเค สถานีตำรวจเลยเดี๋ยว ตำรวจช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะ มาแล้วมาแล้ว อะไรปลอม โอ้โหปลาหมึกตุย คือเข้ามาที่ ทางสถานีตำรวจเลย โอ้ ตำรวจตำรวจค่ะทุกคน คือไปเข้ามาแล้วจ้า แต่ติดตามไปด้วยเลย ทำรัง จะดำระนอง วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยเร็ว ไม่รอดแน่ ไม่รอดเลย ทำตัวเอง ตายแล้ว หาไม่ตรงเลยค่ะทุกคน ต้องทำมีคนอวตารให้ประชาชน โอ้โหใหญ่มาก ทุกคนนี่มันกล่อง โหเท่มาก พลังรถ ว้ายมันเข้าใกล้ โอ้เลยเขาเลย โอเค ทุกคน โคตร ตำรวจโอเค ช่วยหยุดก่อนสิเพื่อน แล้วใครจะเป็นอมตะ ที่ขโมยรถตำรวจไม่ได้เลยอ่ะทุกคนมันจะสามารถเหยียบไม่ได้ เหยียบพวกแก๊งนี่ไม่ได้เลยทุกคน เปิดวอไปเปิดตำรวจ จบ ใช้เข้าไปแล้ว เรียบร้อย ไปแล้วจ้าไปดีแล้ว เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ครั้งที่สอง เช็ดเด็กดีกว่าแม่ ต้องใช้เบรกกับแม่ ตุยเลย เอาไว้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  ไม่ได้ทันเข้าเลยตุยซะแล้ว โอ้โหเป็นแอคแท็กเป็นตำรวจก่อนสิ มันไม่น่าจะสู้ได้เลย จะสู้ได้ เอาเงินก่อนสิได้เงินแค่30 บาทเอง จะไปทางชุบชีวิตได้ไงแม่ ลูกสาว ให้พระเจ้าแมวคุยกับฉันหน่อยสิ ตลาดจบ ก่อนก็ได้ ในฐานะที่เราเป็นคนน่ะ มันยากจริงๆก็ จะทำ พวกใหญ่ แต่ เก่งมัน คิดว่าตัว แบบนี้ดีกว่า พลัง เฮ้ยจะเอาอะไรก็เป็นก็ได้ แต่แม่ทำภารกิจแต่แม่ โอ้โห ไม่ชี้ค่ะให้หน่อยค่ะโอ้ได้เลยกะได้เลยแกะท้าย แกะท้ายอ่ะทุกคน จะให้ตาพองๆ จุ๊บ เชฟ ตัดใส่ลมน้ำคนจะช่วยได้ไหมไปดูกัน จะช่วย จะช่วย โอ้ยเขาไม่ได้ช่วยอะไรเลย เขาติดลุมกับข้าแม่ชี แจ้งตำรวจเร็ว สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายไม่ไหวแล้ว ไม่ไหว